สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับผมเชื่อไม่รู้วันนี้กดเข้าไปครับ อะไรวะเนี่ย เออ ดูดิวันนี้คืออะไรวะ ให้เล่นเชี่ยอะไรเนี่ย ฮะ ไอ้กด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  ดูดูเล่นดูก่อน โอ้ของโคตรดีเชี่ย สุ่มเลยดีเดียววะ มีโอกาสได้ถาวรอยู่นะ สุ่มเลยแดกกัน ได้ ได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เฮ้ยเนี่ย บีเอส อะไรวะ โอ้สเปซเอามาหาพ่อว่ะ กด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 ออก โอเคไปเล่นโหมดหมาป่ะเดี๋ยวได้กันครับทุกคน ไปอยู่ในเกมกันเลยครับผม โอเคอันนี้เราก็เข้าอยู่ในเกมแล้วนี่มีหมัดด้วยเป็นไงคะน้องๆอันนี้คือมอนนะครับเดี๋ยวผมจะไป สอนอ่า ท้ายคลิปนะครับหัวแตกเอ้ยเฮีย ไม่ทำอะไรเลยเฮ้ยเซนมูกเลยเหรอเฮ้ยฮัลโหล เออคนมันเท่อะครับน้องๆก็มีหมัดก็โชว์หมัดหน่อยนิดนึงจะเป็นไรไป โหดูดิดูดิ โอ้แต่ไม่ได้ยินเสียงนะครับทุกคนมันก็จะ เออขออภัยด้วยนะครับ เฮ้ย เป็นไงครับน้องๆพี่ก็ ดูแล้วโอ้ยไม่อยากจะไม่อยากจะคุยสักเท่าไหร่อะครับ โอ้ยเสียงเชียอะไรเนี่ย ไม่อยากจะคุยสักเท่าไหร่อะครับน้องๆ อันนี้ลุงพีเป็นโปรดของผมเลย โอเคลมก็จะมันก็จะได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะครับอยู่กับผม โอเค แล้วก็ ขึ้นนะครับ เอ้ยเอ้ยอย่าลงอย่าลงนะ มึงลงทำไมนะ เฮ้ยเข้าหัวเข้าหัวเอ้ยหัวแตกเอ้ยเชี่ย โคตรเวอร์ไอ้สัสอะ เอามันออก เอ้ย ไม่ทำอะไรเลยเฮ้ยกระโปรงเปล่า เชี่ยวโปเปล่าวะเฮ้ยฮัลโหลเดี๋ยวผมไปสอนเลยนะครับไปลุยกันเลย let's go โอเคนะครับผมก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับผมก็เออมันทำหน้าจอใหญ่ไม่ได้โอเคนี่นะครับแอปนี้นะครับผมใช้กดเข้าไปเลยครับ รอแป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับเราก็เข้ามาแล้วนะครับเราก็รอสักแป๊บ นะครับ โอเคครับก็เข้าได้แล้วนะครับถ้ามันเต็มสีฟ้าๆแล้วนะครับ เข้าแล้วครับไม่นานเข้าชิบหายเลยฮัลโหล อ๋อ เอ๊ะกดอะไรเนี่ยเฮ้ยฮัลโหล กดเชี่ยอะไรเนี่ยกดเข้าไปปิดปืนนะครับกดเข้ามานะครับมันจะอยู่ล่างสุดอันที่สองนะครับ นี่ครับกดโฆษณาก่อนนะครับ กดโฆษณานะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ โอเคถ้าเราข้ามโฆษณาเสร็จแล้วเราก็เลือกอะไรก็ได้นะครับตามใจชอบนะครับบางอันก็ไม่ติดนะครับ เออผมจะเลือกเป็น หมัด เออ หมัดหมัดน้ำแข็งดีไหมเออหมัดน้ำแข็งดีกว่า นี่นะครับ โอเคครับผมก็จะเลือกไม่เอาดีกว่าผมจะเอาเป็นไซตามะนะครับเดี๋ยวผมโฆษณาใหม่ก่อนนะครับ โอเคนี่นะครับมีเยอะนะ โฆษณารอแป๊บนะครับ โอเคนะครับผมก็จะเอาไซตามะนะครับนี่นะครับ โอเคกดเข้าไปครับ นี่นะครับ เอ้ยมันนั่นเออนี่ครับแล้วเราก็กดถูกต้องนะครับกดเข้าไปครับปึ๊บโอเค ต่อไปจากนั้นเราก็กดออกเข้าเกมเลยนะครับผม โอเคนะครับเราก็เข้าเกมไปเลยครับ โอเคนะครับเราก็รอ รอให้มันเข้าเกมก่อนนะครับ โอเคไม่นานจังวะเฮ้ย เฮ้ย ค้างวะเนี่ยเออไม่ได้ค้างโอเคนะครับ โอเคผมก็จะ เออกดเอากดเอากด เอากดเอา ถ้าทุกคนถือปืนมันก็จะไม่เห็นนะครับ ถ้าทุกคนไม่ถือปืนมันก็จะเห็นแบบเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับน้องๆกดเข้าไปเลยครับผมเจอกันนะครับ ทั้งหมดมันไปเดียวได้เลยครับผม โอเคนะครับเราก็เข้ามาที่เรียบร้อยแล้วก็เลือก Desert นะครับนี่ถ้าเราเลือกเป็นไซตามะนะครับถ้าเราไม่ถือปืนมันก็จะเห็นแบบนี้นะครับนี่นะครับ โอเคนะครับแล้วก็ได้แล้วนะครับทุกคนโอ้โหโคตรตึงถ้าเราถือปืนมันก็จะไม่เห็นนะครับโอเคไปยิงกันเลยครับ ไม่โดนครับ อิ๊โอ้ไม่โดนเลยโอ้โหอะไรวะ โอ้โหเกินไปแน่มึงโป๊เปล่า เอ้ยไม่ใช่ละ เอ้ย อืมไม่เล่นแล้ว เออดีกว่าว่ะไม่เล่นแล้ว